สวัสดีทุกคน วันนี้แม่นอยมากินนะจ๊ะ วันนี้จะมาเมาส์เรื่องฉีดวัคซีนเข็มที่2ฉีดด้วยPfizerเข็มแรก โอเค ผ่านไปด้วยดี ก็เจ็บแขนนิดหน่อย แต่เข็มที่2นี่สิ มันมีผลข้างเคียงนิดนึง อันนี้มันอยู่ที่ภูมิต้านทานของแต่ละคนด้วยนะจ๊ะ เจ็บแขน แขนยังบวมอยู่เลยเนี่ยบวมบวมเหมือนมดกัดอะบวมเงี้ย เจ็บเข้าไปถึงใต้รักแร้ แล้วก็เมื่อยตัว เหมือนจะเป็นไข้หวัด แต่ไม่ได้เป็นไข้ แต่เมื่อยมาก ตัวร้อนตลอดเวลา แต่ไม่เป็นไข้Pfizerนะจ๊ะ Pfizerอาการผลข้างเคียง แล้วแต่คน คนไหนแพ้เยอะ คนไหนแพ้น้อย ต้องมาทำความเข้าใจกับการฉีดวัคซีน อันดับแรกทำให้ร่างกายเราแข็งแรง เข้มแข็ง เข้มแข็ง อย่าอ่อนแอ อย่าท้อแท้ 2 เข็มแล้ว แต่มันเจ็บตัว ปวดเมื่อย แอบดูลูกค้าด้วยนะจ๊ะ แอบดูลูกค้าด้วย เพราะว่าเปิดร้านด้วย เดี๋ยวลูกค้ามาก็ต้องไปอ่ะจ้ะ ก็คือปวดหัว ปวดเมื่อย แต่ไม่มีไข้ เมื่อยไปหมดเลย เมื่อย เหมือนคนขี้เกียจ หรือว่าอายุก็ไม่รู้ นี่แหละจ้ะ มาอัปเดตอาการของการฉีดPfizerเข็ม2 เพราะร่างกายแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะจ๊ะ แล้วแต่ใครแพ้มาก แพ้น้อย แพ้ บางคนก็แพ้เดินไม่ได้ บางคนก็แพ้นอน บางคนก็เหมือนอีป้าเนี่ย นั่งเมาส์ได้อยู่ แสดงว่ารอดละ ไม่ตายละ 3 วันแล้ว ไม่รู้ม้วยไปถึงเมื่อไหร่ แต่แขนนี่เนี่ย เนี่ยมันบวมอยู่ โอเคทุกคน ขอให้ทุกคนฉีดวัคซีนแล้วก็สู้ๆเด้อ สู้ๆ เดี๋ยวมีวัคซีนเราจะได้เดินทางแล้ว ใช่ไหม แต่ก็ต้องป้องกันตัวไว้ก่อน ใช่ไหมจ๊ะ โอเคนะทุกคน แค่นี้แหละ มาเมาส์ก่อนนะลูกค้ามาแล้ว เดี๋ยวไปรับออเดอร์ก่อนนะจ๊ะ